สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฟังนิทานกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆอยากฟังไหมคะ เดี๋ยววันนี้มีเรื่องสนุกๆเรื่องอีเล้งเค้งโค้งนะคะ ดูที่ อ้าวมีห่านตัวหนึ่งหน้าบึ้งหน้าบูดไม่เอ่ยปากพูดหน้าบูดทั้งวัน แต่ห่านตัวนั้นส่งเสียงเป็นเพลงอีเล้งเค้งโค้ง ไปอ่านหนังสือก็ลือโฆษณาเที่ยวสุดสัปดาห์เชิญมาเมืองใหญ่ เจ้าห่านอยากไปส่งเสียงเป็นเพลงอีเล้งเก้งโค้ง เจ้าห่านแต่งตัวไม่มัวโอ้เอโบแดงสุดเท่เก๋ฝ่าใครใครเจ้าห่านสุขใจร้องเสียงเป็นเพลงอีเล้งเก้งโค้ง ขึ้นรถแน่นขนาดอึดอัดเสียจังเครื่องยนต์ก็ดังนั่งมาแสนนาน เจ้าห่านรำคาญส่งเสียงเป็นเพลงอีเล้งเก้งโค้ง พบเห็นผู้คนสับสนวุ่นวายรถติดมากมายซ้ายขวาน่ากลัวเจ้าห่านเวียนหัวส่งเสียงเป็นเพลงอีเล้งเก้งโค้ง นี่หรือเมืองใหญ่เอดใดเลอะเทอะฝุ่นฟันข้อเยอะปรึไปทุกแห่งเจ้าห่านอ่อนแรงส่งเสียงเป็นเพลงอีเล้งเค้งโค้ง เจ้าห่านเดินเที่ยวรถเลี้ยวเสียจริงจึงถูกเจ้าลิงแย่งจิงก้องไปเจ้าห่านตกใจส่งเสียงเป็นเพลงอีเล้งเค้งโค้ง กลับบ้านดีฝ่าลาทีเมืองใหญ่บ้านเราสุขใจไร้เรื่องรำคาญเจ้าห่านชื่นบานส่งเสียงเป็นเพลงอีเล้งเค้งโค้งเห็นไหมไปในเมืองสกปรกวุ่นวายเจ้าห่านบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนอยู่บ้านเรานะคะลูกสวัสดีค่ะ